รีวิว All New Isuzu Mu-X ปี 2021 1.9 Elegance รุ่นรองท๊อปสุดแซ่บ กับรุ่น Elegance ความหมายดีมาก ๆ เลยค่ะ ก็คือความสง่างามเป็นยังไงคะ สมชื่อของเขาเลย สวยงามทุกมุมมองจริง ๆ หลาย ๆ คนเรียกร้องกันมาเยอะมาก ๆ เลยนะคะ ให้รีวิวตัวรองท็อปกันบ้างได้เลยค่ะ คลิปนี้จัดเต็มเช่นเคยกับรุ่น Elegance นี้นะคะ รุ่นรองท็อปสุดแซ่บของเรานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างภายในภายนอกออปชั่นความปลอดภัยนะคะ เยอะขนาดไหนว่าทำให้ทุกคนอยากซื้อแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้มาชมกันเลย เครื่องยนต์ก็บอกอยู่แล้วนะว่า 1.9 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,900 ให้กำลังแรงม้าที่ 150 แรงม้า แรงไม่ตกออกตัวดีมากแบบพุ่งแรงแซงทุกโค้งแน่นอน เริ่มจากราคากันก่อนเลยนะคะ ตัว Elegance นี้ราคาอยู่ที่ 1,349,000 บาทนะคะ ราคาสุดเบาแบบจับต้องได้นะคะ กับออปชั่นจัดเต็มขนาดนี้ แล้วก็ยังมีสีให้เลือกอีกตั้ง 6 สีเลยนะคะ เลือกกันแบบได้จุใจได้เลยแบบด้านล่างนี้เลย มาเริ่มที่รูปลักษณ์ภายนอกกันเลยนะคะ สังเกตว่า mu X ปี 2021 นี้นะคะ บอดี้ภายนอกจะเหมือนกันหมดเลย ก็คือโฉมใหม่หมดเลย ไม่ทำให้ผิดหวังกันอีกแล้ว มาที่ด้านหน้ากันเลยนะคะ กับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ที่เราเห็นนี้ก็คือจะเป็นสีไล่ระดับสีตัดกันนะคะทำให้เราเห็นเนี้ยจะดูมีมิติมากขึ้น ไม่ดูล้นๆอีกต่อไปแล้ว แล้วก็เพิ่มลูกเล่นด้านในนะคะ โดยทรง piano black นะคะ ให้ความรู้สึกหรูหราโฉบเฉี่ยวตั้งแต่ด้านหน้าเลย จุดเด่นที่เห็นได้ชัดกับการ change นะคะ ที่เปลี่ยนใหม่หมดนี้ก็คือไฟหน้านั่นเอง ที่เปลี่ยนทั้งดีไซน์การออกแบบที่ใหม่หมดไม่เหลือแบบเดิมของปิกอัพอยู่เลยก็คือ ไฟหน้า Bi Beam LED Projector ที่ให้ความส่องสว่างได้มากและไกล พร้อมระบบปรับระดับไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัติ โดยมีเซ็นเซอร์ปรับให้มีการคงที่แม้จะมีน้ำหนักในการบรรทุกเราพาไปดูช่วงท้ายกันต่อเลยนะคะ กับไฟท้ายทรง Three Line LED Projector นะคะ ที่ให้ความรู้สึกหรูหราดูดีรับกับช่วงท้ายได้อย่างลงตัวเลย ไหนๆก็อยู่ด้านท้ายแล้วนะคะ ต่อด้วยฝาท้ายเปิดปิดระบบไฟฟ้านะคะ รุ่น Elegance รองท็อปนี้นะคะ ยังได้ประตูฝาท้ายเปิดปิดระบบไฟฟ้า ไม่ว่าจะสั่งการด้วยรีโมทนะคะ หรือว่าสั่งการด้วยเปิดปิดตรงฝาท้าย หรือปุ่มข้างๆพวงมาลัยนะคะ ก็ง่ายแล้วก็สะดวกต่อการใช้งานเลย พร้อมระบบป้องกันการหนีบนะคะ Jam Protection อย่างเช่น เรากำลังเก็บของอยู่นะคะ แล้วก็ประตูมันดันปิด พอมันมาชนเรานะคะ เจอวัตถุมันก็จะหยุดแบบนี้เลยนะคะ เป็นเซ็นเซอร์ช่วยได้อีกหนึ่งแรงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันต่อนะคะ กับที่ปัดน้ำฝนแบบ built-in เลย สามารถทำความสะอาดตัวเองได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังสามารถปรับหน่วงเวลาของตัวเขาเองได้อีกด้วย มาดูที่ล้อกันบ้าง รุ่น Elegance นี้นะคะ รุ่นรองท็อปจะได้ล้ออัลลอยขอบ 18 นะคะ ทุกคนอย่าสับสนนะ รุ่นรองท็อปนี้ได้ล้อขอบ 18 เท่านั้นนะ อยู่ภายนอกแล้วนะคะ ขอรีวิวช่วงล่างกันนิดนึงนะคะ แฟนเพจ request กันมาเยอะมากๆเลยว่า ขอช่วงล่างกันหน่อย ขอช่วงล่างหน่อยเถอะอะเดี๋ยวคลิปนี้จัดให้ค่ะ ผู้ออกแบบนะคะ ให้โครงสร้างตัวถังแชสซีการวางตำแหน่งของเครื่องยนต์แล้วก็ช่วงล่างทำงานร่วมกันได้อย่างลงตัว เป็นสมรรถนะที่ขับดีที่สุดได้แก่ความนิ่งและมั่นคง ความนุ่มนวลนั่งสบาย แล้วก็ความปลอดภัยการเกาะถนนอย่างดี มาดูรายละเอียดของช่วงล่างแบบจัดเต็มกันเลยค่ะ ที่ช่วงล่างคอยสปริงทั้ง 4 ล้อ ช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระปีกนก 2 ชั้น และเหล็กกันโคลง ช่วงล่างด้านหลังแบบ five link suspension พร้อมเหล็กกันโคลงทำให้มีความนุ่มนวลเกาะถนนได้ดีเยี่ยมเลย โครงสร้างตัวถังเสริมเหล็ก แข็งแรง มั่นใจสุด และการวางตำแหน่งของเครื่องยนต์เยื้องหลังเพลาหน้าแบบ semi midship จะกระจายน้ำหนักและเกาะถนนทรงตัวดีเยี่ยม เป็นยังไงคะกับช่วงล่างที่มั่นใจในการขับขี่เกาะถนนปลอดภัยทุกการเดินทาง ตอนนี้รีวิวภายนอกครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูภายในกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้างสวยงามกว้างขวางสะดวกสบายขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันค่ะ กับภายในนะคะที่กว้างขวางโอ่อ่านะคะ ให้ความสะดวกสบายในทุกๆที่นั่งเลยค่ะ พร้อมฟังก์ชันการใช้งานที่มาแบบครบครันหรูหราแล้วก็สวยงาม รุ่นนี้นะคะได้เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ระบบ auto brake hold ก็จะเป็นระบบช่วยหยุดอยู่กับที่โดยที่เราไม่ต้องเหยียบเบรกค้างไว้อีกด้วย ใครซื้อรุ่นนี้นะคะ ก็จะได้ระบบนี้ด้วยไม่น้อยหน้าแน่นอน เรามาดูที่เบาะหนังกันเลยนะคะ ของรุ่น Elegance นี้กันก่อนเลย ที่ดีไซน์หรูด้วยสี Saddle Brown เบาะหนังสีน้ำตาลหรูดูแพง ให้ความรู้สึกโอบกระชับรับทุกสัดส่วนทุกๆที่นั่ง กับเทคโนโลยี Cool Max นะคะที่ผู้ผลิตให้ความสำคัญกับผู้โดยสาร พอตอนที่เราขึ้นรถเบาะจะไม่ร้อน ช่วยลดอุณหภูมิสะสมตอนที่รถจอดอยู่ด้วยค่ะ ยังอยู่กันที่เบาะนะคะ เบาะฝั่งคนขับเป็นระบบปรับไฟฟ้าที่สามารถปรับระดับได้ถึง 8 ทิศทาง ให้เข้ากับสรีระของผู้ใช้รถนั้นๆ ได้เลย เบาะนั่งที่กว้างขวางนะคะ นั่งสบายทุกๆที่นั่งไม่ว่าจะเป็นแถว 2 แล้วก็แถว 3 นะคะ นั่งสบายได้อย่างตลอดทางเลย ไม่เมื่อยไม่ปวดหลัง และที่สำคัญคือ พับเบาะได้อย่างหลากหลายนะคะ พับง่ายแล้วก็สะดวกแม้สาวๆก็ทำเองได้ มาดูที่พวงมาลัยกันบ้างนะคะ รุ่น Elegance นี้ได้ออปชันของพวงมาลัยมาแบบครบเลยนะคะ โดยที่ปุ่ม Multi Function จะอยู่ด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ปุ่มควบคุมความเร็วจะอยู่ที่ด้านขวา รุ่น Elegance นี้นะคะยังได้จอขนาดใหญ่ถึง 9 นิ้วนะคะ แล้วก็ยังรองรับทุกฟังก์ชันเลย ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay แบบไร้สายอีกด้วย แล้วก็ Android Auto นะคะ แต่บอกก่อนนะว่าเฉพาะรุ่นที่รองรับการใช้งานเท่านั้นนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับลำโพงอีก 8 จุด ให้ดังกระหึ่มกันทั่วคันไปเลย ที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะคะ กับระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ Dual Zone แยกอิสระซ้ายขวานั่งฝั่งไหน ร้อนไปหนาวไปนะคะ ปรับกันเองได้เลย แบบนี้ จิ้ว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 เสียงของเขาเหรอ เปล่านะ ดาทำเอง รุ่น Elegance นี้นะคะ ก็ได้แอร์แบบนี้เหมือนกันค่ะ Charging Station นี้นะคะ เป็นไงคะ ต้องใช้คำภาษาอังกฤษด้วย รองรับทุกการชาร์จเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือถือ มีปลั๊กไฟนะคะ หลายช่องหลายปุ่มหลากหลาย ไม่ต้องแย่งกันเลย คันนี้รุ่นนี้นะคะยังมีระบบฟิลเตอร์กรองฝุ่น PM 2.5 นะคะ ที่ให้ความสำคัญกับผู้ใช้งานได้อย่างปลอดภัย กุญแจรุ่นนี้นะคะ Genius Entry เป็นกุญแจอัจฉริยะ ควบคู่กับปุ่ม Push Start ในรถ พกพาง่าย ไม่ต้องมานั่งควานหาขึ้นรถกดปุ่มได้อย่างสบายเลย ทุกคน Elegance นี้นะคะ กับระบบความปลอดภัยที่จัดเต็ม แม้ว่าจะเป็นรุ่นรองท็อปก็ตาม ที่จะได้ระบบความปลอดภัยพื้นฐานครบครันเลยค่ะ เช่น ABS BA EBD ESC BOS และระบบอื่น ๆ ที่ Pick Up มีนะคะ ได้มาครบเลยให้ผู้ขับแล้วก็ผู้ใช้งานได้อุ่นใจทุก ๆ การเดินทาง ที่พิเศษขึ้นมาอีกนิดนึง จะมีระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตา เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ จะทำงานแล้วก็แจ้งเตือนวัตถุหรือว่าสิ่งของที่อยู่ในที่ที่เรามองเห็นจะมีเสียงเตือนช่วยเราไม่ให้เกิดอันตรายได้ ระบบช่วยเตือนขณะถอยรถยนต์ เช่นกันค่ะทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ แล้วก็กล้องมองหลัง จะมีเส้นระยะช่วยขณะที่เราถอยรถที่แคบๆก็ถอยได้สบาย เดี๋ยวดาเข้าเกียร์ถอยให้ดูนะคะทุกคน ใส่เกียร์ถอยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะหักพวงมาลัยให้ดูเส้นถอยนะคะโอ้ยดูดิ มันแบบมันหมุนตามพวงมาลัยเลยอะคือแบบดีมากจริงๆ ระบบนี้คือมันดีมากๆเลยค่ะทุกคนทำให้แบบเรามั่นใจในการถอยแบบสุดๆไปเลย ดูดิ ปลอดภัยมากๆ ชอบมากๆเลยค่ะ รุ่นนี้สเปคมาครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกแล้วก็ราคากับออปชั่นที่เข้ากันมากๆเลย และที่สำคัญการออกแบบที่สวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆสำหรับท่านไหนนะคะที่มองหารถใช้งานแบบครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ ที่สะดวกสบายฟังก์ชันการใช้งานแบบครบวงจรเลย แล้วก็ระบบความปลอดภัยที่ใช้แล้วรู้สึกอุ่นใจนะคะ กับรุ่น Elegance นี้ดาวว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะคะ ทั้งสวยประหยัดหรูหราดูแพงนะคะ และที่สำคัญดูรีวิวนี้หรือว่าให้มาทดลองขับนะคะ จะได้ทราบว่าการใช้งานเป็นแบบไหน แล้วก็จะได้เข้ากับสรีระหรือว่าเข้ากับการใช้งานของแต่ละท่านค่ะ รีวิวจบไปแล้วนะคะ กับรุ่น Elegance รุ่นรองท็อปสุดแซ่บของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้เซลดาด้าด้วยนะคะ ตั้งใจทำมาก ๆ เลยค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้เซลดาด้ากันเยอะ ๆ นะคะ ให้ยอดวิวมันเพิ่มขึ้นเยอะ ๆ เลย แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ต้องการซื้อรถสามารถซื้อรถที่ช่อง isuzu ของดาด้าช่องนี้ได้เลยนะคะ ถ้าไงวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย